เปิดภาพล่าสุด คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย ในวัย เก้าสิบแปด ปีหลังได้นัดเจอกับ กวางกมลชนก ยิ้มแย้ม และยังดูแข็งแรงมากๆ เชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยกันเป็นอย่างดี ถือนักแสดงอาวุโสเจ้าบทบาทที่อยู่คู่วงการการแสดงและละครไทยมาเกือบจะ สี่สิบ ปีแล้ว ล่าสุดคงถึงแก่เวลาที่คุณยายจะประกาศเกษียณอายุจากอาชีพนักแสดง เนื่องจากอายุที่ย่างเข้าสู่วัย เก้าสิบสาม ปีทำให้การทำงานออกกองถ่ายละครอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอาจารย์ศัลยาสุขนิวัฒน์นักเขียนบทละครชื่อดัง และเป็นลูกสาวของคุณยายบรรเจิดศรีถือโอกาสประกาศให้คุณแม่เกษียณจากอาชีพนักแสดง โดยละคร บุพเพสันนิวาสเป็นเรื่องที่คุณยายจะทิ้งทวนอาชีพนี้ ล่าสุดทางด้านกวางกมลชนกนัดทานข้าวกับครอบครัวของคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยหากหลายๆคนจำได้ คุณยายบรรเจิดศรียมาภัยเคยเล่นเป็นคุณยายของอังสุมาลิน ในละครเรื่องคู่กรรมที่ทางด้านกวางกมลชนกเคยเล่นเป็นนางเอกโดยกวางกมลชนกได้ออกมาเปิดภาพล่าสุดคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยในวัย เก้าสิบแปด ปียังดูแข็งแรงและสดใสเช่นเดิมหากใครที่คิดถึงวันนี้เรานำภาพของคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยมาให้ได้ดูกันด้วยจ้า